สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาปิดการแจ้งเตือนวันเกิดของเราใน Facebook นะครับ บางทีเราอาจจะเกรงใจคนอื่นนะครับ ที่เขาจะต้องมาอวยพรเมื่อเห็นมีการแจ้งเตือนนะครับ ทีนี้เราปิดเป็นการส่วนตัว เราสามารถที่จะทำได้นะครับ ให้เราเข้ามาที่แอป Facebook เลยนะครับ เมนูเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นคลิปเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เมนูเขาจะเปลี่ยนที่ย้ายที่แล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่ขีด สาม ขีดก็คือที่รูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี สาม ขีดย่อยๆอยู่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราไม่เห็นการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เรากดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวก่อนนะครับ แต่เมื่อเห็นตั้งค่าเรากดตั้งค่าไปเลย หลังจากนั้นให้เรามากดที่โปรไฟล์นะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับ เมนูเขาจะอยู่แถวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาจะมาอยู่ที่โปรไฟล์ เรากดที่โปรไฟล์เลยนะครับ แล้วทีนี้เรามาที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเรามาที่การจัดการโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วเราเลื่อนมาดูนะครับ อันนี้นะครับตรงวันเกิดเราเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมปิดการแจ้งเตือนก็คือเฉพาะฉันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เพื่อนเห็นเราก็ตั้งได้ เราไม่อยากจะให้เพื่อนเห็นเราก็ตั้งได้ โดยมาที่การแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วมากดที่รูปกุญแจตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะติ๊กอ่าเฉพาะเพื่อนเราเห็นนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็เห็นนะครับ หรือเราติ๊กนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะให้ใครเห็นเลย เราก็มากดเฉพาะฉันนะครับ
หลังจากนั้นเราต้องมากดปุ่มบันทึกสีน้ำเงินนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาไม่เปลี่ยนแปลงให้นะครับ
แล้วเราลองออกไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าเฉพาะฉันแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือเพื่อนใน Facebook หรือว่าคนใน Facebook ก็จะไม่เห็นวันเกิดเราแล้วนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือนพวกเขาแล้วนะครับ ถ้าเราปิดอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของระบบ Android นะครับ เราไปดูระบบ iOS กันนะครับ ซึ่งคล้ายๆกัน ทีนี้เรามาดูเครื่อง iPhone บ้างนะครับ ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ และทีนี้เรามาที่เมนูนะครับ ของ Android เขาจะอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ของ iPhone เขาจะอยู่ข้างล่าง เรากดไปเลยนะครับ ทีนี้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าอยู่ เรากดที่การตั้งค่านะครับ แล้วตรงนี้นะครับ โปรไฟล์เรากดไปเลยนะครับ แล้วเรามากดที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วทีนี้มาที่การจัดการโปรไฟล์ของคุณนะครับ แล้วเราเลื่อนหาวันเกิดของเรานะครับ อันนี้นะครับวันเกิดของเราแต่เราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ การแก้ไขเราก็ต้องแก้ไขสองส่วนนะครับ ก็คือวันที่ก็ไม่ให้เขารู้นะครับ พศเกิดก็ไม่ให้เขารู้นะครับ เรามากดที่กุญแจตรงนี้นะครับ กดไปเลย เห็นไหมครับ เฉพาะฉันนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเฉพาะฉันนะเขาจะมีแบบเป็นเพิ่มเติม เราก็มากดที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วมาตรงที่ปีเกิดของเรานะครับ เราก็กดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงเฉพาะฉันเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนติ๊กเป็นให้เพื่อนเห็นนะครับ เราก็มาติ๊กตรงเพื่อนนะครับ ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราต้องมาบันทึกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่บันทึกตรงนี้เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงให้เรานะครับ เขาจะใช้ของเดิมนะครับ ดังนั้นก็คือเราต้องการแบบไหนนะครับ หลังจากเราติ๊กตรงนี้แล้ว เราต้องมาบันทึกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราต้องการเฉพาะฉันใช่ไหม ก็บันทึกนะครับ และทีนี้เพื่อความแน่ใจเราเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งสองที่เลย ให้มากดตรงนี้ที่หนึ่งเฉพาะฉันแล้วนะ มาดูที่พศเกิดอีกที่หนึ่งกดเฉพาะฉันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเห็นวันเกิดและพศเกิดของเราแล้วนะครับ เพราะว่าเราไปปิดให้เห็นเฉพาะเราคนเดียวนะครับ นี่ก็คือผมทำทั้งเครื่อง Android และเครื่อง iPhone ให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ